ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับผมเป็นไมโครโฟนนะครับผม ของ Rode นะ รุ่น เอ็น ที ยู เอส บี Mini นะครับผมตัวนี้นะเนี่ยแบบนี้เลยนะครับจาก Phone Story นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามสักนิดนึงนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันดีกว่านะครับก็คือตัวเนี้ยผมมีปัญหาอย่างหนึ่งคือผมเอาเสียงเข้าไปในคอมเนี่ยโดยใช้ไมค์ของคอมหรือว่าใช้ที่ที่เป็นหูฟังที่มีไมค์แบบเนี้ยนะครับผมเนี่ยที่มีไมค์แบบเนี้ยคือเขาไม่ค่อยที่จะชัดเท่าไหร่นะครับแล้วก็เอาของ Saramonic ที่ใช้อยู่กับกล้องนะเอามาต่อเสียงก็ไม่เหมือนกับ ที่เราใช้ในกล้องนะครับคืออย่างเงี้ยเราเอาไปใช้จริงครับเสียงชัดมากเลยนะอันนี้แนะนำเลยถ้าไปต่อกับพวกกล้องหรือว่าพวก GoPro อะไรเงี้ยครับเสียงชัดมากๆนะครับแต่พอเราเอาไปต่อกับคอมเนี่ยพอเรามาใช้งานจริงเสียงมันเสียงมันไม่ชัดเลยครับผมแล้วก็เสียง drop ไปเยอะเลยนะครับผมผมก็เลยตัดสินใจซื้อแบบว่าตรงรุ่นหรือว่าตรงงานมาใช้ดูนะครับเนี่ยตัวนี้นะก็เลยอันนี้เพิ่งได้มายังไม่ได้แกะเลยนะครับเดี๋ยวจะมาลองแกะรีวิวข้างในดูว่าภายในกล่องเนี่ย เขาจะมีอะไรให้บ้างนะครับแล้วก็ ใช้งานยังไงนะ ตอนนี้ที่ผมจับแล้วก็สัมผัสดูน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเนี่ยมันหนักมากเลยนะ คือตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบกล่องเบาๆนะไม่เบานะครับหนักเลยนะครับก็เดี๋ยวมาแกะกันดูว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ ครับ เสียงเนี่ยตอนนี้ผ่านจากกล้องเนี่ยชัดมากเลยนะถ้าใช้เป็น Saramonic นะครับแต่ว่าต่อคอมมันไม่ไม่ได้เรื่องเลยครับไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะหรือว่าผมต่อไม่เป็นก็ไม่รู้นะถ้าพี่ๆท่านไหนที่มี Saramonic แล้วไปใช้กับคอมอ่ะ บอกเทคนิคผมมาบ้างก็ได้นะครับผมนะครับแต่นี้ผมซื้อแบบตรงงานมาใช้เลยดีกว่านะครับ ครับเปิดมาก็จะมีกล่องแบบนี้สองอันนะ นะครับแล้วก็ ข้างในนะเดี๋ยวแกะออกมาดูนะครับ เปิดมาที่เจออันดับแรกเลยก็จะเป็นเอ่อเหมือนคู่มือนะครับ นี่นะ แล้วก็เป็น Quick Setup นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับก็แค่เสียบสาย ยู เอส บี เข้ากับคอมพิวเตอร์แค่นั้นเองนะครับผมนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นกันชื้นนะครับ อ๋อดึงขึ้นมาแบบนี้นี่ ครับตัวเขาจะมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่เปิดมาเป็นแบบนี้เลยนะโอ้โหแพ็กเกจดูดีทีเดียวนะครับแล้วก็มีกันกระแทกมาสวมมาให้แบบนี้นะเนี่ยครับอยู่ในกล่องนะครับ ในกล่องไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วนะครับนะครับอันนี้ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของเขานะเนี่ยครับหลอด นะครับประมาณนี้นะครับ เห็นไหมอันนี้คือด้านหน้าเนาะ ครับอันนี้ด้านข้างแล้วก็อันนี้ด้านหลังพอร์ตที่ใช้จะเป็น micro ยู เอส บี ซี นะครับแบบนี้แล้วก็มีหูฟังให้เราหนึ่งช่องนะครับ ตัวเขาก็สามารถอุ้ยอ๋อเป็นแม่เหล็กนะครับถอดได้นะครับเป็นแม่เหล็กนี่เป็นแม่เหล็กเนาะ ครับถอดได้แล้วก็ดูดเข้าไปเหมือนเดิม นะครับตัวเขาเองสามารถบิดขึ้นลงแบบนี้ได้ ตัวที่บิดขึ้นลงได้เนี่ย อันนี้ถ้าเราถ้าเราจับอยู่ตอนนี้จะรู้สึกเลยว่ามันแบบหน่วงอะหนืดอะครับหนืดนะครับก็คือไม่หลวมก็แก๊กนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไมค์หนักมากนะครับ นะครับตัวนี้ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่หนักที่ตัวไมค์อันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นด้านล่างนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรให้อีก มีสายมีสาย ยู เอส บี ให้หนึ่งเส้นนะครับเดี๋ยวแกะดู อันนี้เขาแถมจุกอุดมาให้นะครับนะครับเป็นจุกอุดแบบนี้นะครับ เอาไว้ต่อกับตัวแท่นที่เรายึดไมค์ครับเนี่ยแบบนี้เป็นอะแดปเตอร์นะ เอาไว้ใส่กับตัว ที่เราจะเอาไปยึดไมค์ที่เป็นขาเหมือนกับหนีบกับโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเอาไว้ยึดได้นะครับ แต่ถ้าเราใช้บนโต๊ะนะครับเราก็ต้องใส่เป็นลูกยางของเขานะที่เขาให้มาแบบนี้นะครับกดเข้าไป แบบนี้นะครับ ครับแล้วก็สาย ยู เอส บี นะครับที่เขาแถมมาให้ก็ ค่อนข้างที่ยาวๆเลยนะเนี่ยครับ มัดเป็นแบบขดเยอะเลยอะนะครับยาวอยู่นะนะครับ ครับในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะที่แกะให้ดูนะครับผมแล้วก็ตัวเขาเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็น volume เนี่ยครับเป็น volume ตรงนี้นะครับ เป็น volume ตรงนี้เอาไว้ปรับ ของในส่วนของความดังของหูฟังนะตรงนี้ว่าจะเอาดังมากดังน้อยนะครับผมนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับภายในกล่องมีเท่านี้เลยมีสายมีอะแดปเตอร์นะครับแล้วก็มีคู่มือแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ต่อกับคอมพิวเตอร์ดูว่าเเวลาไปต่อจริงแล้วเสียงจะเป็นยังไงณตอนนี้อยู่นะที่เสียงที่ได้ยินกันเนี่ยก็คือมาจาก Saramonic เนี่ยครับ Blink ห้าร้อยตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อแล้วเดี๋ยวผมจะมากดอัดโดยที่ผมจะใช้เสียงเสียงจากตัวนี้นะนะครับผม ครับตอนนี้ก็เป็นเสียง ที่เราได้ยินจากไมโครโฟน RODE Mini ตัวนี้นะครับผมนะครับระยะที่ผมตอนนี้ที่ผมอยู่ห่างจากตัวไมค์เนี่ยนะครับประมาณสัก เอ่อห้าสิบนะครับประมาณห้าสิบเซนได้นะครับที่ผมวัดนี่นะนี่ห้าสิบเซนนะครับ เสียงระยะขนาดนี้คือตอนนี้ผมไม่ได้ไม่ไม่รู้นะว่าเสียงจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะไปเปิดดูนะครับผมนะครับแต่แต่ตอนนี้ในคลิปที่พี่ๆได้ยินอยู่เนี่ยคือเสียงที่อยู่ในระยะประมาณห้าสิบเซนนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะขยับมานิดนึงนะครับนะครับอันนี้ก็ประมาณสักฟุตหนึ่งนะครับเนี่ยตอนนี้ก็คือเสียงที่เราได้ยินอยู่ประมาณหนึ่งฟุตนะครับ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับผมนะครับตอนนี้ผมปิดไมค์อันนี้คือผมพูด test นะอันนี้ผมปิดไมค์ตัว Saramonic ตัวนี้ไปแล้วไม่ได้ใช้แล้วนะครับแต่ว่าเราใช้สัญญาณภาพจากในกล้องที่เรากำลังบันทึกอยู่ตอนนี้นะแต่เราเปลี่ยนมาใช้เป็นไมค์ตัวนี้แทนนะครับ เป็น RODE NT-Mini นะครับผมนะครับก็เนี่ยครับเสียงก็จะได้ประมาณนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอันนี้คือผมพูดธรรมดาในห้องนะครับผมถือว่าเงียบทีเดียวนะครับผมนะแต่ผมจะไปลองฟังดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมแล้วผมจะมาสรุป อีกทีหนึ่งนะครับว่าพอใจไหมนะครับแล้วตอนนี้นะเมื่อสักครู่นี้นะครับผมไปเปิดฟังดูแล้วนะครับเสียงชัดมากนะครับชัดแบบไม่เคยชัดแบบนี้มาก่อนเลยนะครับผมตั้งแต่ผมทำตัดต่อหรือว่าทำคอมมาเนี่ยผมพยายามใช้ไมค์ที่ต้องมาปรับแต่งอะไรหลายอย่างซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผม จะอัด เสียงผมเข้าคอมเนี่ยคือมันยุ่งยากมากเลยต้องมาปรับแต่งต้องมาเซตเนี่ยครับขนาดเป็นแบบผมว่าตัวนี้ดีแล้วนะคือแต่ว่าตัวนี้ดีสำหรับกล้องหรือว่าเป็น GoPro ที่เอาไปต่อร่วมเนี่ยอันนี้โอเคมากนะครับเสียงชัดแจ๋วเลยนะครับเสียงเนี่ยจะเหมือนต้นคลิปที่ผมยังไม่ได้ต่อตัวนี้นะครับลองไปฟังกันดูนะก็ไปฟังดูนะครับคือเอาตัวนี้พยายามจะดัดแปลงคือไม่อยากซื้อใหม่นะครับพยายามจะดัดแปลงให้มันใช้ได้แล้วก็คือมันใช้ได้ครับแต่เสียงไม่ดีเท่าตัวนี้คือตอนนี้เสียงที่พี่ๆได้ยินกันอยู่นะตอนนี้เลยนะก็คือเสียงมาจากหลอดตัวนี้นะครับ เอ็น ที Mini ตัวนี้นะครับผมซึ่งผมว่ามันโอเคมากเลยนะเมื่อกี้ผมไปเปิดฟังดูโหเสียงมันชัดมากคืออย่างเป็นตัวเนี้ยเวลาเราพูดอ่ะคือมันต้องใกล้แบบนี้เลยประมาณสิบเซนเลยนะครับถึงจะแบบได้ยินแล้วเวลาเราพูดเนี่ยมันจะมีเสียงแบบเหมือนกับสไปซ์อ่ะเขาเรียกอะไรเสียงกระแทกที่ไปเข้าไปที่ไมค์อ่ะครับแล้วมันจะแบบมันจะดังแป๊ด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 อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตัวเนี้ยคือเราพูดกันระยะห่างออกมาครับมันก็เลยทำให้เสียงเนี่ยไม่มีเสียงแบบนั้นเกิดขึ้นแล้วก็เสียงที่เขาได้รับเนี่ยคือมันคือมันชัดมากไม่น่าเชื่อว่าจะชัดขนาดนี้นะครับลูกนี้ซื้อซื้อมาใช้ตั้งนานแล้วนะครับแบบนี้นะครับถือว่าคุ้มแล้วก็ใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นรีวิว คร่าวๆนะอันนี้คือผมซื้อมาใช้เองนะครับผมก็รีวิวแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะครับผมนะครับก็เผื่อว่ามีพี่ท่านไหนที่ที่แบบเจอปัญหาเหมือนผมอยู่นะครับพยายามจะดัดแปลงแล้วผมทำทุกอย่างแล้วนะครับก็ซื้อซื้อหูฟังที่มีไมค์มาต่อเสียงก็ต้องพูดแบบติดปากเลยถึงจะชัดนะครับก็ลองดูเจ้าหลอดตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะที่น่าสนใจนะครับชัดมากนะครับคุ้มเลยแล้วก็ราคาที่ผมได้มาประมาณ สองพัน สองพัน กว่าบาทเอง สองพันเจ็ดร้อย ผมได้โค้ดลดนะแนะนำว่าให้ไปซื้อตามแบบเทศกาลที่เขามีแบบโค้ดลดเยอะๆนะครับก็จะได้ราคาดีหน่อยนะครับผมไม่ต้องไปใช้ของแพงมากก็สามารถเอามาใช้ทำงานได้นะครับผมนะครับก็ยังไงฝากไว้สักหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเจ้าหลอด เอ็น ที ยู เอส บี Mini ตัวนี้สำหรับผมถือว่าเยี่ยมมากนะครับผ่านเลยนะครับเสียงดีมากตอนนี้ตอนนี้ที่ได้ยินกันอยู่ก็คือผ่านหลอดตัวนี้นะนะครับผมเปิดอยู่นะครับผมนะครับอ่ะก็ลองลองดูนะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังหาไมค์มาต่อกับคอมอยู่ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากนะครับเสียงชัดมากนะครับผมนะครับก็ยังไงก็ฝากไว้สักหนึ่งคลิปนะครับแล้วเดี๋ยวเราเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ